สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ เพื่อนที่เราไม่รู้จักเนี่ย มันเด้งเข้ามาในมือถือของเรา ทั้งที่ที่เราเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้จักเขาเลยนะครับ เราไม่ต้องการให้เขาเพิ่มเราขึ้นมาเป็นเพื่อนนะครับ เราลบเขาออกไปแล้วนะครับ แต่มันก็ยังมาเด้งมากวนใจเรานะครับ เรามัน เราควรจะมีวิธีการนะครับทำยังไงนะครับกับ บุคคลแปลกหน้าในแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่เราไม่รู้จัก ซึ่งเราอยากจะปิดกั้นเขา ไม่อยากจะให้มัน แจ้งเตือนหรือเด้งเข้ามาอีกนะครับ ให้เรากวนใจนะครับ ให้เราทำการ ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะฮะ อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวทำไปช้าๆแล้วกันนะครับ มันต้องทำถึงสองขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ ไลน์ นะครับ เข้ามาในแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่หน้าหลักนะครับ หน้าหลักที่เป็นรูปบ้านตรงนี้ฮะ จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่ Setting นะฮะ หรือว่าการตั้งค่านะครับ เราต้องเข้าไป ปิดไม่ให้เขาเพิ่มก่อนนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่การตั้งค่าแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยเลือกไปที่ เพื่อนนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาเพื่อนนะครับ ทุกคนจะมองเห็นนะครับว่ามันจะมี การเพิ่มเพื่อนนะครับ ในหัวข้อแรกเพิ่มเพื่อนโดยอัตโนมัติ เปิดใช้งาน ค้นหาผู้ใช้ไลน์ในรายชื่อติดต่อในอุปกรณ์ และเพิ่มเพื่อนโดยอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ถ้าของทุกคนเป็นถูกอยู่ให้ทุกคนกดปิดนะครับ ข้อที่สองครับ อนุญาตให้ผู้ใช้อื่นเพิ่มเพื่อนนะครับ ผู้ใช้ไลน์มีหมายเลข โทรศัพท์ของคุณสามารถค้นหา หรือเพิ่มคุณเป็นเพื่อนได้โดยอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็ให้ทุกคนกดปิดไปอีกหนึ่งครั้งครับ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งที่เราต้องทำนะครับ ถ้าเราไม่ทำในขั้นตอนนี้ มันก็ยังจะมีการเด้งเข้ามาอยู่นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้เราแบ็กกลับครับ ให้เราเข้าไปที่ แอปพลิเคชัน ไลน์ อีกรอบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้คือเราต้องการที่จะบล็อกเขานะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ค้นหาครับผม พิมพ์ชื่อเขาครับ ตามนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์หาชื่อแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเด้งมากวนใจเราต้องรู้จักชื่อไลน์เขาอยู่แล้วใช่ไหมนะครับ เราก็คลิกค้นหานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเพิ่มเพื่อนนะครับ ถ้าเราเพิ่มเพื่อนเนี่ยเราต้องเข้าไปอยู่ในรายชื่อเพื่อนแล้วก็กดบล็อกเลยจากตรงนั้นนะครับ แต่ว่า ตรงนี้ คือเราเนี่ยไม่รู้จักเขานะครับ ไม่รู้จักเขา เราต้องการที่จะ บล็อกเขา เราก็ต้องพิมพ์ค้นหาชื่อนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่รายชื่อเขาครับผม แล้วก็มาที่ แถบเมนูด้านล่างครับ เลือกไปที่แชทครับผม หลังจากที่ทุกคนเข้ามาที่แชทแล้วนะครับ ทุกคนจะมองเห็น ขีดสามขีดที่อยู่ด้านบนนะครับ ขีดสามขีดเนาะฝั่งขวานะครับ ด้านบนกดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ พอเข้ามานะครับ มันก็จะมีแถบเมนูด้านบนนะครับสามหัวข้อ ปิดการแจ้งเตือน เชิญ และบล็อกนะครับ จากตรงนี้นะครับ เราต้องบล็อกเขานะครับ เราต้องบล็อกเขานะครับ ให้เราทำการบล็อก โอเค คุณบล็อกแล้วนะครับ จากนั้นให้ทุกคน back กลับก่อนนะครับ back กลับ หรือออกไปจากไลน์ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เข้าไปที่ไลน์อีกรอบนึงนะฮะ เพื่อทำขั้นตอนที่สามนะครับ อ่า แล้วก็มาที่หน้าหน้าหลักเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้เราจะเข้ามาในหัวข้อ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ ถ้าเป็นไลน์เวอร์ชันเก่า มันจะมี เขาเรียกอะไรบล็อกนะครับ มันจะมีแถบบล็อกเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ มันเราต้องเข้ามาใน ตั้งค่าพื้นฐานนะครับ แล้วก็เข้ามาที่เพื่อนอีกหนึ่งครั้งครับ อพอทุกคนเข้ามาที่เพื่อน ทุกคนก็จะมองเห็น แถบด้านล่างครับ ที่เป็นแถบเมนูสุดท้ายนะครับ ผู้ใช้ที่ถูกบล็อกนะครับ มันก็จะมีการเพิ่มไว้หนึ่งคนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ มันจะไม่มีนะ ถ้าเราไม่ไม่บล็อกใครไว้เนี่ย มันจะไม่มีเลยนะครับ ให้เราเลือกไปที่ผู้ใช้ที่ถูกบล็อกนะครับ ทำไมเราถึงต้องเข้ามาบล็อก เพราะว่าเราต้องการกีดกันไม่ให้เขาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับไลน์เรานะครับ นะครับ แบบแบบว่า เราจะไม่เจอกันอีกเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ให้เราเลือกไปที่ การแก้ไขนะครับ จากนั้นก็ให้กดลบเข้าไป นะครับ ครับผมแค่นี้เองนะครับ ไม่ว่าเขาจะเพิ่มเรายังไง เขาก็จะไม่สามารถเข้ามาใน ไลน์แอปพลิเคชันของเราได้ จะไม่มีการขึ้นมาแจ้งเตือนนะครับ ยกเว้น ยกเว้นนะครับ เราจะเป็นคนค้นหาเขาเองนะครับ ยกเว้นเราจะเพิ่มเขาเป็นมาเป็นเพื่อนเองนะครับ เขาจะไม่มีทาง เด้งขึ้นมากวนใจเราอีกแล้วนะครับ ถ้าเราทำตามทั้ง สาม ขั้นตอนนะฮะ สอง สองอย่างนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็ให้ทุกคนแบ็กกลับครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้Mamboสวัสดีครับ